โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปอยู่ใน Monster Hunter นะ คลิปนี้ผมจะมาล่ามอนที่ผมล่าบ่อยที่สุดตัวหนึ่งเลยนะ ก็คือ Barioth ใน Master Rank เออ Barioth ที่ไหนเอ่ย Barioth Master Rank เป็นมอนง่ายตัวหนึ่งเลยนะ แล้วก็ผมทำอาวุธใหม่นะ เป็นหอกไฟนะ เอ้ยไม่ใช่หอกไฟ ดาบโล่ไฟนะตอนนี้ เป็นอาวุธที่ Barioth แพ้ทางซะด้วย แต่จริงๆอาวุธนี้ไม่ได้เอามาสู้กับ Barioth หรอก เอามาสู้กับตัวอื่นนะ ที่ไม่ใช่ Barioth ตอนแรก ว่าแต่ Barioth ที่ไหน นี่ไง โอ้ล่าตาม map ได้ไหมเอ่ย นี่ไงตาม map เงินรางวัลคือหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยนะ เขาอยู่ map สิบสี่ เอ้ยสิบเอ็ดสิ มา อาวุธธาตุไฟนะ เป็นของตัวอะไรเอ่ย เป็นของกราวินัสนะตัวนี้ แต่ยังไม่ถึงคิวตีตอนนี้ ไปล่า Barioth ก่อนดีกว่า มา ลุย อาวุธแมวแล้วก็เป็นธาตุไฟเลยนะ ก็ค่อนข้างดีเลย อุ๊ย Barioth คุง เจอ เจอบ่อยมากผมพูดเลยนะ ผมเจอ Barioth บ่อยมากๆเลย track monster เรียบร้อย move Barioth ค่อนข้างง่ายนะ มันก็ ก็ ก็ง่ายอ่ะ ง่ายมากเลย ไม่ยาก ไม่ยาก ถ้าไม่ประมาทนะ ไป ขึ้น อยู่โซนไหนเอ่ย Barioth อาวุธกราวินัสเป็นของ rare สิบนะ เป็นคมขาวด้วย ค่อนข้างดีเลยนะ ปึ๊บ ไม่จำเป็นอันนี้ ตามรอยไปแล้วกัน โอ้โอ้อยู่ไกลเหรอรอบนี้ ปกติไม่ไกลนะ แต่อยู่รอบนี้อยู่ไกลมาก อะไรอ่ะ อุ๊ย อันนี้นี่จำเป็นเก็บไว้นะ เอาไว้ทำกับดัก เฮ้ย ยาสลบหรือเปล่า ไม่ก็กับดักเลยแหละ หิ่งห้อย หิ่งห้อยพามั่วหรือเปล่าเนี่ย ผมถามจริง จริงๆวาลอดก็อยู่ที่เดิมเลยนะ ด้านหน้า เอ้ย เดินไปไหน อย่าเพิ่งรีบไป อย่าเพิ่งรีบไป บาลอดคุง แปะ ฟานหาง ลงก่อนนะ เน้นการเปิดแผลที่ขานะ เพื่อตีเขาล้มไม่ใช่อะไร มา ล้มไหม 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 เสียดาย เสียดาย เปิดแผลไม่สำเร็จเมื่อกี้ เปิดแผล เปิดแผล โอ้ เกือบไป เกือบไป อ่ะ เปิดตรงนี้ก็ได้อะ ทำนะครับทำนะครับ แปะโอ้โหไม่โดน นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ มา เปิดแผลเรียบร้อยโดนตีแน่นอนครับบาลอด วุฒาตุไฟนะชนะทาง อุ้ยทำไรอ่ะ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นั่นแหละนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ เปิดแผลเปิดแผลแล้วตีให้ล้ม อ่าเตมีเตมีเตนะ อุ้ยเดี๋ยวตีต่อ ทำไมแลดูตีเบาๆจังเลย นี่ขนาดชนะธาตุนะเนี่ย ชนะธาตุเลยนะถามจริง ตีหางตีหาง อะไรแตกหรือเปล่าเมื่อกี้ part broken นะชิ้นส่วนแตก เกือบโดนไป เปิดแผลที่หางหน่อย ไม่ทันนะ หนีนะบาลอด หนีก็รับคมนะ อ๋อใช่ใช่ใช่ ระหว่างตอนที่ผมไลฟ์นะผมก็ มีคนแนะนำให้ผมไปทำผ้าคลุมนะผ้าคลุมใหม่ ค่อนข้างดีนะ เป็นผ้าคลุมทองคำนะ เวลาเราใส่แล้วเราจะหลบ หลบแบบอัตโนมัติเลยนะเวลามอนโจมตี ถือว่าดีมาก พูดแล้วก็ใส่ซะหน่อย ของดีของดีนะเพื่อโดนโจมตี ของดีมากซึ่ง กว่าผมจะทำก็นานมากเลยเอาจริงผมควรทำตั้งแต่ ตั้งแต่ Master Rank แรกๆแล้ว ตีขา ยังไงครับยังไงครับโอ้คำราม ฟาดฟาดฟาดยังไงยังไง ได้อยู่ได้อยู่ ล้มโอเคตัดหางได้ป่ะ ผมชอบเน้นการตัดหางนะ ถ้าเป็นมอนที่ง่ายนะ ไม่ใช่อะไรเอาไปทำอาวุธ แต่ถ้ามอนยากนี่ก็อันดับแรกอะต้องเน้นผ่านให้ได้ก่อน Part broken อ๋อชิ้นส่วนหลายที่เนาะเข้าใจเข้าใจ ฟาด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 ให้ล้มนะ ยังไงยังไงล้มแล้วอุ้ยล้มแล้วก็เปิดแผลหางได้ปะ อยากเปิดแผลหางอ่ะ เผื่อจะแบบตัดหางง่ายกว่าเดิมอะไรอย่างงี้ เปิดแผลสองที มา หลบเอ้ไม่โดน บาลอดเข้ามูฟอ่านง่ายนะ เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไป แปะซะหน่อย โอ้ยโดนโดนเปล่าโดนเปล่านี่ไงทำงานแล้วพระคุม นิ่งๆนิ่งๆบาลอดนิ่งๆ โอ้โหโดนเฉย อ้าวโดนเฉย มา โอ้บันไลแล้วโอ้โหรับเต็มเลยครับคุณ เฮ้ยบาลอดเกียร์นะเราอะเกียร์นะใส่พระคุมก่อน พระคุมอันนี้เนี่ยช่วยเรื่องที่จะต่อให้เราโดนโจมตีก็ไม่โดน damage นะ ค่อนข้างดีเลย ยังไงครับยังไงครับ ตีห่างนะตีห่างนะ บาลอดบาลอด เหนื่อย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  เกาะหัวไงอะมีคนบอกให้เกาะหัวได้เหรอ มันจะ stun เหรอใช่ปะ ใช่ปะ น่าจะ stun นานขึ้นแล้วมั้งอ้าวไม่เห็น stun เลย What อุ้ยอุ้ย อุ้ยเด้งเด้งเด้ง อุ้ยโหอาวุธแรงสิบเด้งเลยนะบ้าไปแล้ว ฟาต่อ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  บาลอดบาลอดนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นั่นแหละนิ่งไว้ หาพลาดนะแปลว่าอาจจะใกล้ตายหรือเปล่าอย่างนี้ คิดว่านะ นี่ไงโอ้หลบทันเมื่อกี้ โอ้นี่ไงโดนไม่โดน damage นะ เมื่อกี้โดนโจมตีนะแต่ว่าไม่โดน damage ค่อนข้างดีมาก แปะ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  โอ้ยคมคมเขียวแล้วอะ หนีไปได้ไหมบาลอด นายช่วยหนีไปหน่อยดิ เราอยากรับคมแล้วอะบาลอด อะไรแวบเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยคมเขียวก็จะ ก็จะตีเด้งๆหน่อย ยิ่งกับบาลอดด้วยนะ หนีหนีหนีแจ๋ว ตัดหางซะหน่อย แล้วก็รับคมนะ บาลอดยังไม่ใกล้ตายตอนนี้โอเค ยังไม่ใกล้ตายนะ พระคุมรีนานมากเลยนะคุณ คือแบบรีอย่างนานนะพระคุมอ่ะ อันนี้ของเดียบอสเหรอ เก็บซะหน่อย มา ต่อ หนีไปไหนเอ่ยบาลอด น่าจะหนีไปบ่อน้ำหรือเปล่าผมคิดว่านะ มันก็ตามไปละกัน ไม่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 ใช่บ่อน้ำแล้วข้างหน้าเลย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไง ยังไงบาลอตบาลอตบาลอต หลบเออหลบหลบหลบนั่นแหละนั่นแหละ เออแผลปิดแล้วเหรอ แผลปิดแล้วก็เปิดดิ เปิดแผลต่อนะ มาเปิดแผล โอเคเปิดแผลแล้ว ที่เหลือแค่ตีให้ล้มนะ อุ้ย โอ้โห ไอ้ยาเกือบโดนเกือบโดน อุ้ยอย่าเดินถอยดิ เอ้าล้มเองเหรออันนี้อันนี้ล้มเองนะ เปิดแผลขาเลยแล้วกัน สองทีสองที โดนอยู่โดนอยู่ มา อ้าวหลับเหรอ หลับได้ไงอ่ะผมงงมากเลยนะ ทางนั้นก็ตีต่อ เพราะว่ายังไม่ใกล้ตายนะ รอใกล้ตายค่อยจับ สบายสบายเออตีบอลอดง่ายมากอุ้ยโอ้โดนโดนโดน อ่ารับเลย เออนั่นแหละโอ้โหสตันซะด้วย อ้าวสตันต่ออีก what คือต้องบอกไว้ว่าคอมโบเมื่อกี้แบบทุเรศมากนะ สตันแล้วก็ปิวลงมาบ่อโคลนแล้วก็ยืนสตันต่อ คือเป็นอะไรที่ very sad มาก ขวดยายังไม่ใช้สักขวด อุ้ยบาลอดคุง รอบนี้ไม่เดินไกลเหรอเราอะ อุ้ยโอ้โหจบแล้วจบแล้ว จบแล้ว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 จบหมายถึงจบผมมาจบแล้วทำไมสมัยหน้าเหลือแค่นี้ครับคุณ ล้ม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 โอ้ยผมล้มเลย พระคุมทองมา โอ้ไม่โดนไม่โดน อุ้ยล้มแล้วล้มแล้ว สำหรับบาลอดนะผมว่าดาบโล่ผมเล่นง่ายก่อนนะเพราะว่าผมทำกันรันมาละ แต่ว่า ดาบโล่ดูง่ายก่อนนะ ถ้าตีบาลอด อ่ะ test test ดาบโล่อุ้ยหลบโอ้ไม่ทันนะ เอฟเฟกต์คำราม อุ้ยนอนอย่างนี้ก็สวยดิ ตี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  หนึ่งสองสาม ฟาต่อฟาต่อฟาต่อ เอาดิใกล้ตายหรือยังเราอะ โอ้หลบอีกแล้วเมื่อกี้ อุ้ย เอ้าหูยเหนื่อย timing ดีมากเลยคุณ มา timing ดีมากนะ เอาเอาสวยสวยสวยตีเรื่อยๆตีเรื่อย เจ็บเป้าเจ็บเป้าบลอด หายาว่าคุมทองหมดแล้ว โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยทำไม อ๋อตีไม่โดนนะเมื่อกี้ อุ้ย ใกล้ตายนะใกล้ตายแล้ว จับเลยแล้วกัน มันจบแล้วครับบาลอด คุณไม่รอดแน่นอน เออโอเค ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ยใกล้ตายมากตอนนี้ อุ้ยแต่ว่าตรงนี้มาในนั่นนะ ที่จับมันไม่มีอ่ะ บันไลแล้ว บาลอด มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเรียบร้อย เรียบร้อยนะสำหรับบาลอด จับเรียบร้อยใช้สักกี่นาทีอะสิบกว่านาทีมั้งในการจับ ถือว่าง่าย นอน ง่ายมากเลย ไหนเอ่ยก่อนกลับรับคมซะหน่อย อาวุธธาตุมีผลนะเกมนี้ โอ้ยต้องไปนั่งทำอาวุธเจอเนี่ยแย่แน่เลยอะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบว่าจบแล้วเพียงเท่านี้นะก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับอุ้ยได้ของเยอะเหมือนกันนะบาลอดอะ อุ้ยอะไรอะ อุ้ยของดีของดีของอุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ฟาร์มจากบาลอดเหรอ ถือว่าโอเคนะว่างๆจะมาฟาร์ม